วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับการแข่งขัน ดูเหมือนนายจะพร้อมแล้วนะลีโอ
你都被去灭成为。
ฉันขอท้าแข่งกับนาย กล้าไหมล่ะ แน่นอน ฉันรับคำท้า การแข่งขันที่ดุเดือดกำลังจะเริ่มต้นขึ้น นายจะแพ้ฉันอย่างราบคาบ
ออกสตาร์ทอย่างรวดเร็ว
ลีโอหลบหลีกได้อย่างคล่องแคล่ว
ผ่านประตูแข่งอย่างแม่นยำ
เข้าสู่ทางโค้งรูปตัว เอส ที่อันตราย
ดูความเร็วของฉันซะก่อน
เล่นแบบนี้เลยเหรอ เล่นแบบนี้เลยเหรอ ลีโอทรงตัวได้อย่างยอดเยี่ยม ทางลัดนี้ของฉัน ลีโอใช้หลักอากาศพลศาสตร์เพื่อเพื่อเพิ่มความเร็ว ทั้งคู่ยังคงสูสีกันอย่างน่าเหลือเชื่อ นายตามฉันไม่ทันหรอกลีโอ ลีโอ พุ่งทะยานออกจากอุโมงค์น้ำแข็ง
ดูนี่นะ
ลีโอลงพื้นได้อย่างมั่นคงและเริ่มนำแล้ว
ฉันจะนำแล้วนะ ไม่ ฉันต้องนำ
ระวัง น้ำแข็งลื่นข้างหน้า
แค่นี้สบายมาก
ช่องแคบอันตราย เห็นไหม
ฉันนำเจออยู่
ฉันนำอยู่ เข้าสู่ช่วงช่องเขาที่แคบและชันที่สุด ดูความเหนือชั้นของฉันซะ มุกเดิมๆใช้ไม่ได้ผลหรอก
ไปให้พ้น คุณวนไปไหนนี่ให้กี่ชีได้
ลีโอไม่ยอมถอยแม้แต่นิดเดียว <laughs> ตามให้ทันนะลีโอ การทดสอบความคล่องตัวในสนามสลาลอมอ
บ้าจริง
ลีโอเคลื่อนไหวได้อย่างงดงามและแม่นยำ
วิส วิสเริ่มมีอาการล้าและเสียการทรงตัว เข้าสู่ทางตรงสุดท้ายก่อนถึงเส้นชัย ชัยชนะเป็นของฉันแน่นอน ถึงเวลาตัดสินแล้ว
อุปสรรคเล็กๆ ที่มองข้ามไปไม่ได้
ลีโอพุ่งทะยานสู่เส้นชัย Whoosh! Yes ชนะแล้ว Yes S T ชนะแล้ว ฉัน เฮ้อฉันประมาทเกินไป ยินดีด้วยลีโอ
Ha! That was a great race. Yeah, I had a lot of fun.
แฮก เป็นการแข่งที่ยอดเยี่ยมมาก วิสยอมรับความพ่ายแพ้ด้วยใจที่หนักอึ้ง นายเก่งมากนะวิส ถ้าไม่ล้มแล้วก็ เฮ้ยฉันอาจจะแพ้ก็ได้เอ๊ะฉัน ฉันประมาทเกินไปจริงๆ ยินดีด้วยนะลีโอ
คราวหน้า ฉันไม่แพ้แน่ ฮ่าฮ่าฉันจะรอนะ หรือความมั่นใจดี แต่ต้องไม่ประมาทนะ <laughs> นายพูดถูก คราวหน้าเรามาแข่งกันใหม่นะ
ถ้าชอบเรื่องราวการผจญภัยของเรา อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะ